ครับผมมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับฮั่งเส็งเช้าเด่น 2 ตัวยังไม่เคยหลุดนะครับ ยังไม่หลุดเลย เมื่อเช้า 4 บน 4 บน 400 4 ยังมานะครับ แต่ตัวเน้นคือ 0 ไม่มาต้องขออภัยนะครับ 84 มันเปิด 194 อ่ะเปิด 194 ปิด 849 เปิด 49 เปิด 94 ปิด 49 นะครับ ต้องขออภัย มองข้ามตัวเปิดไปครับ บ่ายวันที่ 28 นะครับ บ่ายนี้ผมว่า ผมชอบที่ 8 กับ 9 นะ ผมชอบที่ 8 กับ 9 เจาะครับ 28 38 98 29 39 48 ครับ ร้อยคิดว่าน่าจะ 3 หรือ 8 เพราะว่าบนผมว่าผมยังชอบ 38 อยู่ครับ เน้นไปชุดเดียวครับ 38ในขอทางโทษครับ 83 92 กรณีปิดบวกนะ ถ้าปิดลบตัวใครตัวมันนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงว่ามันบวกเยอะหรือเปล่า ไม่ได้ดู โอ้โห 30 กว่าจุดอ่ะ เดี๋ยวผมดูตารางลบแล้วกัน ตารางลบ โอเคครับ เอา 2 ตัวอย่างที่ผมเจาะไปแล้วกันเนาะ ก็ไอ้ที่ผมเน้นคือเน้นชุดบวกนะครับ ถ้าลงลบก็ต้องขออภัยแล้วกัน ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งเพราะมันบวกไม่เยอะบวกแค่ 30 กว่าจุดอะครับ อาจจะลงลบก็ได้นะ แต่ยึดชุดเจาะไปก่อน 8998 เลยนะครับ ยังไงลองพิจารณาดูครับ ถ้าเน้นเม็ดเดียวเน้น2992 นะครับสำหรับฮั่งเส็งบ่ายนะครับ ยังไงลองพิจารณาดูก่อนที่จะตามนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเจอกัน 3 รัฐนะครับ เจอกัน 3 รัฐ คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายสำหรับช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า เจอกันอีกที 3 รัฐช่วงหัวค่ำครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ